สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพนเค้กพร้อมแม่น้องสาวกลับบ้านแล้วน้องสะใภ้หลานยังต้องอยู่ต่อจากกรณีนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจประกาศติดเชื้อโควิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนพร้อมครอบครัวรวม แปด คนโดยทั้งคุณแม่มิกิน้องสาวน้องสะใภ้และน้องอัญชันหลานสาวก็ติดด้วยนางเอกสาวยังได้อัปเดตอาการพร้อมคุณแม่และน้องสาวหลังติดโควิดจิตตกไม่ได้กลิ่นและเชื้อลงปอดพร้อมเผยโมเมนต์กำลังใจดีพี่หมีหวานใจลงทุนจอดรถเล็งมุมตรงห้องพักมาเยี่ยมอยู่ไกลๆนั้นล่าสุดพัชชาน้องสะใภ้ของแพนเค้กได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมเป็นภาพที่สารวัตรหมีแฟนหนุ่มของสาวแพนเค้กได้เดินทางมารับสาวแพนเค้กและครอบครัวโดยมีคุณแม่และมิกิกลับบ้านแล้วทั้งนี้ส่วนพัชชาและลูกสาวยังต้องอยู่ต่ออีกสามวันโดยพัชชายังได้โพสต์คลิปน้องจันลูกสาวคนเล็กที่ไม่ได้ติดเชื้อพร้อมบอกด้วยว่าคิดถึงมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ